มังกรทองสถานฟ้า
ต่อไปมังกรครับ
มาเลย
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับคณะมังกรสถานฟ้า
มาเล ย
ลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงของเรานะคะ
สองตัวนะครับ เดี๋ยวจะไปเล่นสายนอกต่อนะครับ
มาแล้วนะคะปีนี้เราออกถึงถึงสองตัวใหม่ นำโดยคุณ พีระมงคลทวีกิจเสถียรนะคะ ผู้อุปถัมภ์มังกรสถานฟ้าลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงห้างทองทวีกิจของเรานะคะ ซื้อทองทองเต็มทองร้อย ทองสวยทองรูปพรรณทุกชนิดนะคะรับฝากขายทองเชิญที่ห้างทองทวีกิจนะคะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะให้กับ มังกรสถานฟ้าลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะคะ และในค่ำคืนในวันพรุ่งนี้นะคะขอเชิญท่านพบกับมังกรสถานฟ้าในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ และขอคุณขอขอบคุณคณะ เด็กๆและผู้ควบคุมงานด้วยนะคะ
ไหว้ศาลเจ้าเทวดาฟ้าดินนะครับ
มังกรทองของเรา เราเรียกกันว่า มังกรฟ้า ครับปีนี้ ลำตัวยาวของมังกรทอง หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ กำลังกราบคารวะ องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่สมแสงอยู่ วันเยี่ยยิกหรือว่าวัน วันดีของเจ้าพ่อเจ้าแม่สมแสงครับวันที่เก้า มังกรทอง สถานฟ้าของเรา ครับจะพันเสาขึ้นไป ก็โดยการหลอกล่อของ ครับ
ลูกแก้ว
ลูกแก้ว โดยการหลอกล่อของครับ ลูกแก้วยาสิทธิ์ของเจ้าพ่อเจ้าแม่สมแสงนะครับ ของเจ้าแม่กวนอิม เพื่อจะขึ้นสู่สวรรค์ เป็นบริวารของเจ้าแม่กวนอิม นี่ นักแสดงทุกคน เด็กชุมแสง ลูกหลานชาวชุมแสง ร่วมแรงร่วมใจกัน ครับมาแสดง มังกรสถานฟ้า หรือเราเรียกกันว่า มังกรฟ้า
พรุ่งนี้นะคะอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับมังกรนะคะ ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญดูคณะแองกอร์จิ๋วของโรงเรียนพาณิชย์สงเคราะห์กันด้วยนะคะมหนึ่งมสองมสามเด็กหกต้นนะคะ
ไหว้สี่ทิศนะครับ
ปีหน้า ปีหน้าหกเจ็ด
ปีมังกรทอง
ปีมังกรทอง ครับ จะยิ่งใหญ่กว่านี้อีก จะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ปีหน้า ปีหกเจ็ดนะครับ เป็นปีมังกรทอง ครับปีหน้านะครับใครต้องเอาต้องการเอาโชคเอาลาภเราจะมีการครับ แจกหนวดมังกร ให้ท่านเด็กหนวดมังกร ในปีหน้านะครับปีมังกรทอง ครับเตรียมตัวไว้ โยกตัวไปมา ฉกหัวฉกหาง นี่แหละครับ ตอนนี้กำลังถกตัวอยู่ กำลังถกตัว
สวยทั้งสองตัวนะครับ
นักแสดงทุกคน ลูกหลานชาวชุมแสงนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกัน ครับมาแสดง ถวายแก่องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงของเรานะครับ ครับค่อยๆนะครับค่อยๆทางมันแคบทางมันแคบ ครับสำหรับวันนี้ก็ แสดง กันเบาๆหน่อยครับยังไม่หนักครับยังไม่หนัก ถ้าต้องการให้หนักก็ครับวันที่เก้านะครับวันที่เก้า
จัดเต็มทุกอนูค่ะสำหรับมังกรสถานฟ้าลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะคะ ร้อยกว่าชีวิตผู้แสดง มังกรสถานฟ้าของพวกเรานะคะเป็นลูกหลานของชาวอำเภอชุมแสงทั้งสิ้นนะคะ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับคณะมังกรทองสถานฟ้าลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงของพวกเราด้วยค่ะ วู้ฮู้
นี่นะครับสองตัวเลยนะฮะ
วันพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมมาชมการแสดงของมังกรทองสถานฟ้านะคะ ขบวนต่อไปนะคะขบวนสิงโตทอง
คนละทิศคนละทาง
ลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะคะ นำทีมโดยเฮียตีและ ผู้ควบคุม การแสดงทั้งคณะนะคะขอขอบคุณมากนะคะและ เย็กสโตและอุยโภชนา
สิงโตก็จะไม่ได้สายนอกเหมือนกันนะครับ
ขอเสียงตบมือต้อนรับดังๆให้กับคณะสิงโตทองลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงของพวกเรานะคะ ที่ได้เหรียญทองมาในปี สองพันห้าร้อย
ฮะ โอเค ต่อนะครับ ปีนี้ไม่รู้ว่าวันแห่จะเอาออกมากี่ตัวนะครับ แค่วันรับเจ้ายังเอาออกมาสี่ตัวนะฮะ
คืนนี้อ่ะคืนพรุ่งนี้อะไรเนี่ย ค่ะและอย่าลืมมาชมการแสดงของคณะสิงโตทองในวันที่เก้านะคะปีนี้สิงโตทองจะโดดต้นดอกเหมยนะคะ มาชมการแสดงของ สิงโตทองชมรมสิงโตทองของเรานะคะได้ช่วยประกได้ช่วย พระเทพ ในปีสองพันห้าร้อย สามสิบห้านะคะ
ออกไปสู่สายนอกต่อนะครับ
ปีนะคะ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับคณะสิงโตทองลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงของพวกเราชาวชุมแสงด้วยค่ะ วันนี้แปะยิ้มของเรากับ อาหมวย ของเรานะคะการทำการสักการะเทพเจ้า ค่ะและขบวนต่อไปนะคะ ขอให้พบกับขบวน วงกองเจ้าแม่ชุมแสงค่ะ